สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไอยเรศบานวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่บ้านสวนดวงดาราอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับไปพบอาจารย์แน่งน้อยดวงดาราแล้วก็ไปชมไอยเรศบานที่จันทบุรีครับเขาคิชกูฏบ้านสวนดวงดาราผม Anan kemthong ครับ อาจารย์แน่งน้อยดวงดาราเป็นข้าราชการบำนาญท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วครับโอ้โหแต่ว่าแข็งแรงมาก ท่านก็ได้ปรับปรุงสวนผลไม้ที่จันทบุรีเนี่ยนะครับให้เป็นรีสอร์ทสำหรับแขกผู้มีเกียรติมาพักแล้วก็มาชมกล้วยไม้มาชมบรรยากาศเมืองผลไม้ที่จันทบุรีครับท่านช่วงนี้ก็ผลไม้เริ่มออกแล้วครับพฤษภาคมทุเรียนก็กำลังเริ่มเก็บแล้วล่ะครับท่านผู้ชมมังคุดเงาะเอาเป็นว่าวันนี้มาดูไอยเรศบานนอกจากไอยเรศแล้วก็ยังมีกล้วยไม้ชนิดอื่นๆในช่วงต้นฝนนี่นะครับเป็นต้นว่าเอ่อเอื้องสายสามสี เนสเตอร์ เหลืองจันทร์ยังมีพอหลงเหลืออยู่บ้างครับ อันนี้ก็คือเอื้องสายเนสเตอร์ครับสีสันสวยงามท่านอาจารย์ปลูกไว้ที่ต้นเงาะครับโหออกดอกย้อยระยะส่งกลิ่นหอมไปทั่วสวนเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลักๆวันนี้จะมาชมไอยเรศอาจารย์สร้างเรือนพักชื่อว่าเรือนไอยเรศครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมอยู่ที่บ้านชากไทยอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับจะมาบ้านสวนดวงดาราของอาจารย์แน่งน้อยบ้านสวนดวงดารานะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะมีกล้วยไม้ที่บานเยอะมากเลยก็คือพวกเอ่อ ไอยเรศนะครับไอยเรศกุหลาบน่านนะกุหลาบมาลัยแดงพวกนี้มันจะบานเยอะในช่วงนี้แล้วที่บ้านสวนดวงดาราเนี่ยก็จะมีกล้วยไม้เยอะมากโดยเฉพาะไอยเรศเขาจะอาจารย์เขาจะปลูกไว้เยอะมากเลยช่วงหน้าเหลืองจันทร์ก็จะมีเหลืองจันทร์เยอะนะครับหน้าช้างก็จะมีช้างเยอะ <laughs> ช้างที่เป็นกล้วยไม้นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปบ้านสวนดวงดารากันนะครับไปดูไอยเรศครับ อาจารย์บอกว่ามันกำลังบานแล้วก็สวยมากเอาไปดูกัน ไอยเรศเป็นกล้วยไม้สกุลลินโชสไตลิสนะครับ ก็คล้ายๆช้างบานในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมว่ามีมาจากหลายแหล่งอาจารย์บอกว่ามาทั้งเหนือใต้ออกตกเลยทีเดียวแต่ละแหล่งก็สีสันไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชมอาจารย์ก็บอกว่าจำไม่ได้ว่ามาจากแหล่งไหนบ้างแต่ว่ามีเยอะครับนอกจากไอยเรศก็ยังมีช้างมีเหลืองจันทร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้พฤษภาคมเนี่ยไอยเรศบานเยอะครับ ครับท่านผู้ชมผมก็เข้ามาที่เนี่ยบ้านสวนดวงดารา อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยแล้วช่วงนี้พฤษภาคมเนี่ยไอยเรศบานแล้วก็มาเจอกับเจ้าของครับอาจารย์แน่งน้อยดวงดาราสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหอาจารย์ไอยเรศสวยมาก
ค่ะ
อันนี้ อาจารย์รู้แหล่งที่มามันไหมเนี่ยทำไมลายมันสวยขนาดนี้
คือต้องบอกว่าเรามามีแหล่งที่มาทั่วประเทศเลยค่ะ เราก็เลยไม่จำไม่ได้ค่ะว่าชุดไหนมามีแหล่งมาจากที่ไหน
เหรอ อืม
ตั้งแต่ทางใต้ยันเหนือสุดเลยค่ะ ค่ะ
อาจารย์จำไม่ได้ไปอาจารย์ทำไมสีมันไม่นี่ไอยเรศ สีเข้มแต่อันนี้
ค่ะ สีอ่อนค่ะ
สีอ่อน
ค่ะ
อาจารย์ตั้งชื่อเรือนไอยเรศเนี่ยก็คือ จะตั้งชื่อหอเรือนเรือนพักเป็นชื่อกล้วยไม้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกเรือนเป็นชื่อกล้วยไม้หมดเลยค่ะ
มีเรือนอะไรมั่ง
มีเรือนเหลืองจันทร์เรือนไอยเรศและก็เรือนเอื้องมัจฉาค่ะ สามเรือนค่ะ
อ๋อสามเรือน
ค่ะค่ะ
โอ้สวยมากช่วงนี้ไอยเรศบานเอ่อนอกจากไอยเรศบานแล้วมีอะไรบานอีกครับอาจารย์ช่วงช่วงพฤษภาคมนี้
อ๋อกุหลาบกระเป๋าปิด แล้วแต่ต่อด้วยกุหลาบกระเป๋าเปิดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอยเรศกุหลาบกระเป๋าเปิดกุหลาบกระเป๋าปิดแล้วก็กุหลาบเหลืองโคราชจะบานช่วงนี้ครับ
กุหลาบน่านแต่ตอนนี้มีค่ะ แต่ยังไม่ไม่บาน
อ๋อโอเคสรุปคือตอนนี้มีไอยเรศเยอะมาก
กุหลาบน่านมีค่ะ ค่ะ
โอ้ปะเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูไอยเรศแต่ละเรือนแต่ละเรือน
ค่ะ
อันนี้ไอยเรศสี่โอ้โหห้องพักของอาจารย์นี่น่าพักมากไปดูตามต้นไม้อาจารย์จะปลูก
อ่าตอนนี้ไปที่ต้นอะไร เงาะตัวผู้เกาะไว้เยอะค่ะ
เงาะตัวผู้ อ่ะไปอาจารย์พาไปต้นนี้เป็นต้นเงาะตัวผู้
เกสร
โอ้โหอาจารย์ นี่ มันมีกลิ่นหอมมากเลยนะ
<chuckles>
โอ้ยิ่งพอลมอ่อนๆนี้มาเนี่ยโอ้โหนี่ สีสันสวยงาม แต่ละช่อนี่สีมันจะอ่อนแก่ไม่เหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะเออทางนี้ช่อจะยาวเป็นพิเศษค่ะด้านนี้
โอ้ยนี่
แอบอยู่ทั่วไปเลย <chuckles>
แอบอยู่ทั่วไปหมดเลย
ค่ะ
เงาะตัวผู้คือไม่มีลูก
อืม ไม่มีลูกแต่เอาดอกไปผสมเกสรกับเงาะทั่วไปแล้วจะดกมากค่ะ
มีแต่ช่อ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเราปลูกไว้เพื่อ เอาดอก
เอาดอกไปผสมเกสรกับเงาะทั่วไปค่ะ
โอ้อาจารย์แต่ว่ามันมันเป็นที่อยู่ของกล้วยไม้อย่างดีมากเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ปีนี้กะว่าจะเอาไอยเรศขึ้นอีกค่ะ เพราะจะได้เต็มต้น ค่ะ
อืมนี่โอ้โห ไอยเรศพันธุ์นี้นี่มันสีสวยมาก อืมนี่ ท่านผู้ชมตะลึงเลยครับ พอมันอยู่กับต้นไม้เนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากเลยอะ เนี่ย
ไม่เห็นนั่นน่ะ
อ๋อเห็นครับอาจารย์เนี่ย
<chuckles>
อืมบังเอิญช่วงนี้เที่ยงพอดีโหมีไอยเรศเต็มไปหมดเลยสวยมาก ครับท่านผู้ชมนี่ คือทุกเดือนนี้จะมีกล้วยไม้บานใช่ไหมครับประจำสวน
ใช่ค่ะมี มีเกือบตลอดนะ แต่ช่วงท้าย ๆ ปีก็อาจจะไม่ค่อยมี เพราะว่า
ถ้าเหลืองจันทร์นี่จะบานช่วงไหนอาจารย์
กุมภา มีนาค่ะ ปลายกุมภาถึงปลายมีนาเลยค่ะ
ว่ากุมภามีนาจะเหลืองจันทร์
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า ต้นเมษามีบ้าง
อืม จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหลืองจันทร์ผสมนะครับอาจารย์
อันนั้นหรือเปล่าไม่ทราบไอ้เดงเหลืองจันทร์สไลด์
เหลืองจันทร์ซันไลท์
โอ้ ทนมากเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ทน
บานทนนะสองเดือนอืม
ค่ะทนค่ะ ทน นี่นึกว่า
โอ้
นึกว่าจะโรยแล้ว เขาก็ยังไม่โรยค่ะ เขาบานทนมาก
โอ้จ้ะโอ้โหสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เดินผ่านอันนี้ มันคืออะไรครับอาจารย์บอกชื่อมันนิดนึง
กะเลกะล่อนเหลืองค่ะ
กะเลกะล่อนเหลืองผมไม่ค่อยเคยเห็นนะ
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ตามป่าเนี่ยมันจะเป็นกะเลกะล่อนสีน้ำตาลแต่สีเหลืองเนี่ยหายากโอ้โหสวยจังเลย
ค่ะ มีเพื่อนให้มาค่ะ
อืมสวยจัง
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้สวย นี่กุหลาบน่านยังไม่บานโอ้โหแต่ว่าโอ้โหช่อออกมาอลังการมากเลยเนี่ยอาจารย์แหมอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะสวยมากนี่กุหลาบน่านเนาะ
อุ๊ยยาวอะ ช่อยาวมากเลยค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ตื่นเต้นจังเลยเนี่ย
โอ้ โอ้เนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้ามันบานมันจะสวยมาก
เพิ่งรู้ว่าเขาออกดอกแล้วค่ะ
โอ้อาจารย์มันไม่ได้มีกอเดียวนะเนี่ย
มีหลายกอค่ะ
นี่ กุหลาบน่านมันเลี้ยงง่ายด้วย
เอาไว้ข้างบน
แล้วไหนกุหลาบกระบี่ของอาจารย์
ข้างล่างค่ะ
นี่ไงใต้กระบี่อยู่ใต้ นี่กุหลาบกระบี่โอ้
คือเอาไว้กลัวจำไม่ได้ กุหลาบน่านไม่
อืม
กุหลาบน่านไว้บน กุหลาบกระบี่ไว้ล่าง
อืม ใช่นี่กุหลาบน่านโอ้โหแหมเสียดายนะมันบานไม่พร้อมกัน
จะได้ไม่สับสนน่ะค่ะ ค่ะ
เออ
โอ้ เยอะด้วย อุ๊ยนี่ยาวทั้งคู่เลยนะคะ
เยอะ ใช่ใช่ใช่
ช่อยาวทั้งสอง
โอ้โหเหลืองจันทร์ของอาจารย์ก็เยอะมากเลยนะเสียดายผมไม่ได้มาถ่ายตอนช่วงดอกบาน
กอเลย เยอะค่ะ อือฮึ
โอ้แล้วว่าผมได้กลิ่นหอมอาจารย์มาพามาดูดูนี่
อือฮึ
ต้นอะไรเอ่ย
กันเกาค่ะ
กันกันเกาหรือมันปลาเนาะ
ใช่ค่ะ
กลางคืนนี่จะหอมมาก
โอ้โฮ
อืม
เขา เขาบานมาประมาณ สามสี่ วัน
มัน
ตกใจค่ะ ตอนแรกไม่เห็น พอฉายไฟขึ้นไปนะคะ
โอ้โห
พราว พราวพรั่งอลังการเลยค่ะ
ใช่สวยมาก
อืม ค่ะ
สวยแล้วก็หอม
ขอมค่ะ
หอมแล้วไม้มันเป็นไม้เศรษฐกิจครับอาจารย์
แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ
โอ้ถ้า ใช่เป็นไม้มงคลอ่ะนี่ไปดูไอยเรศที่ใต้ซุ้มอันนี้อีก
ค่ะ มีอีก
ของอาจารย์นะมีไอยเรศสีชมพูเข้มเนี่ยสวยเยอะมากเลยแล้วลายมันสวยมาก เนี่ย
<chuckles>
อืม อาจารย์เอามาซ่อนๆไว้ตามกอไม้เนี่ยยังไม่บานอีกเยอะเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกต
ใช่ค่ะยังไม่บานอีกเยอะ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูมุมไหนเนี่ย
นู่นด้านนี้
ทั้งสวนนะมีแต่ความร่มรื่นแล้วก็กล้วยไม้เต็มไปหมดเลย
นี่ค่ะ ชุดใหญ่อยู่นี่อีกค่ะ
โอ้อันนี้ อันนี้ต้นอะไรฮะต้นแคนา
แคนาค่ะ
แคนาอาจารย์ปลูกกล้วยไม้ไว้เต็มเลยอันนี้คลั่งสั้น โอ้หอมฟุ้งเลย
เลยคะ
นี่ โอ้ลายสวยครับอาจารย์อันนี้คลั่งสั้นแล้วก็ไอยเรศ
ค่ะ ไอยเรศด้านนี้อีกค่ะ
โอ้ นี่ยังทยอยบานนะ
ค่ะ
อืม นี่ ไอยเรศ โอ้โหสวย ไอยเรศมีข้อดีคือหอมเลี้ยงง่ายแต่ว่าต้องมีความชุ่มชื้นเนี่ยอย่างร่มไม้แล้วก็ต้องมีแดด รำไรนะ
ข้างบนอีก
นี่ โอ้ข้างบนอีกเยอะเลยเนี่ย
ยังไม่บาน
เออรากมันจะเดินไปไกล
ค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าเลี้ยงในตะกร้าเนี่ยรากมันจะโดเดไปในอากาศอ่ะมันจะมันไม่ตายครับแต่ว่ามันไม่ค่อยงามต้องให้ต้องให้มีที่เกาะ
ขอโทษเดี๋ยวจะลอง
นี่กะเลกะล่อนอันเนี้ย
อืมอีกสีหนึ่ง
สีเนี้ยจะเห็นเยอะนะก็สวยงามอยู่เอื้องพึ่งก็บานไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ มีคนให้กะเลกะล่อนมาเยอะมากเลยค่ะรายเดียวจะให้มาแบบ
อืม
เยอะเลยค่ะ
แหมผมติดใจไอ้ไอยเรศก่อนนี้จังเลยอาจารย์ เนี่ยสีมันสวยมาก สวยจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ สวยแล้วก็หอม
อืม
สวยแล้วก็หอมมากอาจารย์พาไปดูไอ้มุมอื่นอีกครับ นี่ครับอันนี้ก็ปลูกไว้กับต้นอะไรครับอาจารย์อันนี้
เอออินทนินค่ะ
อินทนิน นะ ถ้าจะปลูกกับอินทนินอินทนินเนี่ยก็ได้เลยเนี่ยแต่อาจารย์ก็จะลานกิ่งให้แดดมันลงนะ
ค่ะ
ก็ได้ไอยเรศมาเนี่ยสวยงามมากเลย อันนี้อีกลายหนึ่งลายจะไม่เหมือนต้นอื่นๆนะครับ นี่ สังเกตดูลาย นะลายที่ดอกเนี่ย จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าปลูกไว้กอเดียวที่บ้านไม่ดีนะต้องปลูกเยอะๆเพราะว่าแต่ละลายไม่เหมือนกันโอ้ นี่อย่างต้นนี้ เป็นพวกเอื้องสายโรยไปหมดแล้ว
โรยแล้วโรยหมดแล้วค่ะ
แต่ว่าไอยเรศนี่นี่อีกลายหนึ่ง นี่อีกลายหนึ่งลายนี้ก็สวย นะแล้วก็อยู่ด้วยกันนี่ก็คือเขากวางอ่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่ เป็นไม้ป่าเช่นเดียวกัน เนาะก็ขึ้นเองแล้วก็ โอ้โห
เหลือง
คนจันทร์ต้องมีเหลืองจันทร์นะยังหลงอยู่อันนี้เหลืองปลอด ก็ถ้าจะดูเหลืองจันทร์ให้เต็มตานี้ต้องมาก่อนหน้านี้นะต้องมาพักที่บ้านสวนดวงดาราช่วงเดือนอะไรครับที่เหลืองจันทร์บานอลังการเต็มตัวเต็มสวน
เออมีนาคมเนี่ยบานเต็มแต่ปลายกุมภาเริ่มมีแล้วค่ะ
เออปลายกุมภา
ค่ะ
เยอะๆก็คือมีนา แต่ถ้ามาพฤษภานี่ต้องเป็นไอยเรศนะนี่โอ้โห
อื้อหือ สวยอะ
ช่อเนี้ยสวยมาก คือ
ได้ต้นลำไยค่ะ
แหม มันทั้งต้นใหญ่ แล้วก็ช่อเยอะแล้วก็สีสวย แล้วก็ <laughs> กี่ช่อเนี่ยต้นเดียวเนี่ยหนึ่งสองสามห้าช่อ
ห้าช่อค่ะ ค่ะ
ใบใหญ่เนี่ยอันนี้เกาะไว้กับต้นลำไย แล้วข้อสำคัญครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องมีแสงอาจารย์เขาจะลานกิ่งให้แสงมันลง คือถ้ามันมืดทึบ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 เนี่ยมันจะไม่ได้ดอกนะครับมันก็จะดอกไม่สวยอย่างนี้โอ้ตรงนี้อะไรเดี๋ยวพอหมดหน้าดอกนี่อาจารย์ต้องไปแต่งกิ่งให้แสงมันลงแล้วก็
ค่ะ ต้องแต่งอยู่แล้วค่ะลำตัดลำไยก็จะ
เห็นเห็นไหมคะ อ๋อตัดลำไยก็ต้องแต่งกิ่ง
แต่งกิ่งด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จะเอาไอยเรศมาปลูกเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมสวยมาก
กะว่าให้เต็มคอเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะบานพร้อมกันนี่จะ
โอ้ โหลำไยต้นนี้นี่อายุน่าจะเยอะแล้วนะครับเนี่ย
ก็ ไม่ถึงยี่สิบปีอะค่ะ
อ๋ออืม แต่อายุน้อยกว่าเจ้าของนะ
อ๋อ เจ้าของแค่เจ็ดสิบเจ็ดปีเองค่ะ
โอ้โหอาจารย์เป็นไอดอลของประชาชนอาจารย์ดูแลสุขภาพยังไงเนี่ยลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ก็เราเราอยู่ในอยู่ในธรรมชาติที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว แล้วเราก็รักษาสุขภาพเช้าขึ้นมาดื่มน้ำ ดื่มน้ำสามแก้วประมาณ แล้วเราก็
น้ำน้ำน้ำเปล่าๆอุณหภูมิอุณหภูมิห้อง
น้ำเปล่ากับบุญ ใช่ค่ะ แล้วก็เดิน เดินนี่เราเดินทั้งวันแต่เราเริ่มตั้งแต่ตอนเช้า
ครับ
แล้วก็รับแสงแดดประมาณเจ็ดโมงถึงเอ่อเก้าโมง
ครับ
แล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติ
เป็นต้นว่า
คือไม่มีการปรุงแต่ง
เป็นต้นว่า
ไข่
ขาย
กล้วยมะละกอ ส้ม
มะละกอกล้วยส้ม
อืมฝรั่ง
ฝรั่ง
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้
โอ้
เออมะเขือเทศ
ครับ
แอปเปิ้ล
ครับ
อืม ค่ะ ทานอาหารสุขภาพ
อาจารย์นอนวันกี่ชั่วโมง
เอาประมาณเจ็ดชั่วโมงค่ะ
โอ้นอนเยอะนะโคตรคนสูงวัยนี้ต้องนอนเยอะ
ค่ะ ประมาณเจ็ดชั่วโมงแต่ช่วงไหว้พระบาทนี่
อืม
ก็ต้องตื่นทั้งคืน คือ สี่ทุ่มหกทุ่มตีสองตีสี่แต่สองเดือนแต่ก็ไม่เป็นไรยังแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ
อืม อาจารย์แข็งแรงมากเป็นไอดอลนี่ท่านผู้ชมดูอาจารย์ไว้เป็นตัวอย่างนะผมเนี่ยมองอาจารย์เป็นตัวอย่างแล้วผมเพิ่งหกสิบเจ็ดนะผมจะแข็งแรงสู้อาจารย์ไม่ไหวเลย
ค่ะค่ะ
จุดหนึ่งที่อาจารย์มีสุขภาพจิตดีก็คือเรื่องกล้วยไม้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะกล้วยไม้
โอ้อาจารย์มีกล้วยไม้ไว้
ค่ะชอบชอบเลี้ยงมากดูแลเอง
ทั่วเลยอันนี้อะไรอาจารย์พอจะจำชื่อได้ไหม
อืมโตตีเลหรือว่าเก้ากิ่วอย่างเดียวกันไหมคะ
ตอตีเลโอเคสวยมากโอ้โหนี่ต้นอะไรเนี่ย
เออ ลองกองค่ะ
ลองกอง
ปลูกบนต้นไม้ทุกชนิดโดยไม่เลือกค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือ นี่อัน
เออเอื้อกมัจฉาคะ
อ๋อมัจฉา
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับโอ้โหอันนี้ก็เนี่ยไอเรสก็มาซุกอยู่ตรงนี้อีกเนี่ย
ค่ะ
ลายมันก็จะแตกต่างไปนี่ต้นทุเรียน
ทุเรียนค่ะทุเรียนที่เขาเรียกว่าแก่มากแล้ว
อ๋ออ๋อ
แต่เขายัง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 อยู่ค่ะ
อืมอาจารย์ผมเหลือบไปเห็นที่ต้นอะไรนะโอ้โห
ยังมีอีกเยอะค่ะ
ต้นอะไรอ่ะ สวยมากเลยน่ะ
อ๋อพวงชมพูเหรอคะ
ไม่ใช่นู่นน่ะถ้าที่ไอเรสเยอะ
อะไร อ๋อ
ๆต้นดูก่อน ต้นอะไร
ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้า
เหลืองเชียงรายค่ะ
อ๋อนี่เหลืองเชียงราย
ค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ตัดยอดไปหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ้เหลืองเชียงรายเหลืองเชียงรายมันเป็นไม้ใหญ่แล้วก็ปลูกปลูกไอยเรศได้ดีมากเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้แล้วไอยเรศแต่ละกอนะลายไม่เหมือนกันนี่ นี่ นี่อันนี้โรยแล้ว
ค่ะ
นี่สีเข้ม นี่สีแล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยที่ยังไม่ออกดอกเหลืองจันทร์ก็ นี่
โรยไปแล้ว
โรยไปแล้ว อ๋ออันนี้คือเหลืองเชียงรายช่วงที่ดอกบานมันจะบานอยู่กี่วันครับอาจารย์เหลืองเชียงราย
เออ บานได้หลายวันไม่เหมือนกับเหลืองอินเดียเหลืองอินเดียวันเดียวเขาก็
เหลืองอินเดียวันเดียว
วันเดียวแต่เวลาเขาร่วงเขาจะสวยเป็นพรมสีเหลือง
อืม
อือสวยมากค่ะอันนี้เขาจะร่วงไปเรื่อยๆ
อ๋อ เหลืองเชียงรายสังเกตได้มีเมล็ดมีฝัก นะแต่ถ้าเหลืองอินเดีย ไม่มีฝักต้องตอน
ค่ะ
ต้องตอนขยายพันธุ์บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงเหลืองเชียงรายกับเหลืองอินเดียอาจารย์สังเกตฝักนะครับนี่อันนี้เหลืองเชียงรายมีฝักอาจารย์
ค่ะ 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 ขยันกวาดหน่อยนะคะ
ต้องขยันกวาด
ทั้งใบทั้งดอกทั้ง
เอาเอาเป็นว่า
ทั้งฝัก
แลกกับความสวยก็คุ้มอาจารย์ผมเห็นไอยเรศช่อใหญ่ๆที่ต้นปาล์มอาจารย์พาไปดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ นี่ ยังมีอีกค่ะ
โอ้ยังมีอีก
ตั้งแต่ลองกองนี่เลยนะคะ
อืม ตั้งแต่ลองกองนี่ก็สวยเนี่ย
อืมค่ะ
เนี่ย งงแล้วเมื่อกี้ถ่ายหรือยัง
ยังค่ะเราไปเริ่มตรงนู้นนะคะ
อ๋อ
เราไปเริ่มที่เรือนไอยเรศค่ะตรงนี้เรายังไม่ได้ถ่าย
อยู่ข้างบนโอ้อันนี้นะนี่ก็อีกลายหนึ่งเนี่ย ไอยเรศนี่ก็อีกลายหนึ่งโอ้สวยมาก ส่วนอันนี้ นะเอื้องสายยังมีอยู่เลย นะโอ้ปรากฏว่านะสวนอาจารย์นี่มีแต่ดอกไม้เนี่ยแม้แต่ไม้ไม้ใบนี่ก็เยอะ เนาะเหลืองจันเนี่ยมันโรยไปแล้วมันต้อง โอ้ผมเห็นไอยเรศช่อนู้นแล้ว
นี่นี่ กระเป๋าปิดค่ะ
นะไปพระอาจารย์ ที่บ้านสวนดวงดาราเนี่ยจะมีกล้วยไม้บานตลอดเลยละครับเริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่ก็ช้างนะครับแล้วก็เหลืองจันทร์นะครับแล้วก็เนี่ยมาเนี่ยเนสเตอร์โอโนส่วนอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดครับ เลี้ยงง่ายเนี่ยโอ้โหดอกสวยจัง นี่ครับกุหลาบกระเป๋าปิด เต็มเลย ส่วนเหลืองจันทร์ด้านบนโรยไปแล้ว โอ้นี่กุหลาบกระเป๋าปิดครับ ยังไม่บานอีกเยอะเลย
กระเป๋าเปิดยังไม่บานค่ะ
อ๋อเปิดมันยังไม่บานเออเอออันนี้คือเปิด
ค่ะ
เปิดยังไม่บาน
อันนี้ปิดอันนี้ปิดค่ะ
โอ้แล้วเนี่ย
ปิดเผือกค่ะยังไม่บาน
อ๋ออันนี้ปิดเผือก อืมโอ้มังคุดอาจารย์ บานเลยเนี่ย บานคือเยอะ
อันนี้ยังไม่เยอะจริงค่ะต้นเยอะ
<laughs> อ๋อยังไม่เยอะจริง
ไม่ใช่ต้นนี้ต้นนี้ปกติค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว ผมเห็นเมื่อกี้เห็นเอ่อ
นี่ไงไอยเรศนะคะ
ไอยเรศนี่ไงอยู่ที่ต้นปาล์มท่านผู้ชมโอ้โหสวยมาก สีสวยมาก นี่ มันทั้งโอ้โหทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งสวยทั้งหอมเนี่ย อือสวยมาก สวยตะลึง ไอยเรศสีเข้มที่บ้านสวนดวงดาราเนี่ยมีเยอะมากครับสวยแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ ส่วนอันนี้คือเหลืองจันทร์ผสม อ๋อ เอาเหลืองจันทร์มาผสมกับตอนเก้ากิ่วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ผสมเองเลยไม่ค่อยแน่ใจ
เออสวยมาก อ๋อ
คือได้อะไรมาก็ปลูกปลูกอย่างเดียวค่ะ
ส่วนอันนี้ช้างเอื้องกุหลาบอินทจักรครับก็บานในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าเอามาต้องนานแล้วมันเพิ่งออกดอกปีนี้เป็นปีแรกครับสีสันมันสวยแปลกตาเลยทีเดียวครับอาจารย์มัดไว้กับต้นปาล์มซึ่งที่ต้นปาล์มนี้ก็จะมีเหลืองจันทร์มากแต่ว่าเหลืองจันทร์เนี่ยโรยไปหมดแล้ว
อยู่ดีก็
โอ้ยสวยมากเลย
ปลูกจะลืมไปแล้วค่ะอยู่ดีเขาก็บานค่ะ
โอ้ปลูกจนลืม นี่ไอยเรศโอ้ยผมหลงหลงไอยเรศเนี่ยผมเห็นแต่ไอยเรศป่าเมืองการไอยเรศใต้นะสีมันจะไม่ค่อยเข้มแต่ว่าอันเนี้ยมันจะสีเข้มมากที่สวนอาจารย์เนี่ยเนาะ
ช่วยดูอันนี้ให้หน่อยคือใช่หรือเปล่า
สวยมาก โอ้โหกลิ่นเหมือนมะนาวมาลอยมาแต่ไกลอะไรเอ่ยนี่กุหลาบเหลืองโคราชครับโอ้สวยมากเลยแล้วข้อสำคัญคือมันหอมมันมันกลิ่นเหมือนมะนาวนะอาจารย์
แล้วเขายังไม่ได้
<laughs> อาจารย์ลองไปดมใกล้ๆลองไปดมใกล้ๆนะเออกลิ่นมันจะเหมือนมะนาวดอกดกดีด้วยนะก็ปลูกง่ายนะครับกุหลาบเหลืองโคราชเนี่ยอืมทุเรียนก็เยอะนะครับอาจารย์เป็นไงบ้างทุเรียนปีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อทุเรียนปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ
อ๋อปลูกทุเรียนปลูกเป็นไม้ประดับไม่ใช่ไม้หลัก
ค่ะไม่ใช่ค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อเออปีนี้เขาบอกว่าทุเรียนมันโดนฝนแล้วมันเลยร่วงไปเยอะนะครับแถบแถบนี้
อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ไว้ลูกแค่ปีที่สี่ค่ะ
อ๋อครับ
จะชวนไปดูเอื้องสาย
ครับ โอ้โหที่ต้นเงาะนี่สวยมากเลยเนี่ยเอื้องสายเนเตอร์โอ้ยตายแล้วสีสันสวยงามมันออกไปแนวคลั่งสั้นนะเนี่ยปากมันอะ
ค่ะ
โอ้สวยหอมด้วยเนี่ยกลิ่นมาแต่ไกลเลยสวยมากส่วนอันนี้มีลายด้วยเนี่ยกอนี้มีลายด้วยอืมหลายอันเลยที่มีลายนี่นี่นี่โอ้ครับท่านผู้ชมบ้านสวนดวงดาราเนี่ยของอาจารย์น้อยเนี่ยนะครับอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีจันทบุรีเนี่ยไม่ได้มีแต่ผลไม้อย่างเดียวนะครับมีกล้วยไม้มีวัดวาอารามที่สวยงามแล้วก็ถ้าไปเยี่ยมชมจันทบุรีเมืองผลไม้นี่แล้วก็อย่าลืมไป
อืมอันนี้เหมือนลายผีเสื้อเลยเนี่ยอุ้ยอันนี้สวยจัง
เยี่ยมอันนี้เหมือนลายผีเสื้อเลยเนี่ยอาจารย์แน่งน้อยดวงดาราที่บ้านสวนดวงดารารีสอร์ทครับ
เดี๋ยวให้เขาเก็บมันเขาจะเก็บอืม เขามีตะกร้าเล็ก
พบกับต้นไม้ที่สวยงามอาหารที่อร่อยแล้วก็การต้อนรับที่อบอุ่นจากอาจารย์แน่งน้อยดวงดาราเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เก้า แปด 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 เก้า ครับติดต่ออาจารย์แน่งน้อยดวงดาราขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์แน่งน้อยดวงดาราที่โอ้โหเป็นไอดอลเป็นคนที่ชอบปลูกกล้วยไม้เป็นอาจารย์ที่อัธยาศัยดีมากครับขอบพระคุณครับผมก็ชื่นชมอาจารย์มากเลยทีเดียวครับเนี่ยอาจารย์ปลูกกล้วยไม้ไว้สวยงามเกือบทุกต้นไม้ในสวนครับอาจารย์บอกว่าทุเรียนคือไม้ประดับไม้หลักก็คือกล้วยไม้สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้อลืมไปครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้พันธุ์กล้วยไม้ไอยเรศไปปลูกประดับบ้างเนี่ยผมมีจำหน่ายนะครับอาจารย์แน่งน้อยไม่มีจำหน่ายนะครับแต่ว่าผมมี add ไลน์ผมมานะครับศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้ามีไอยเรศเนี่ยนะครับสี่ยอดนะครับติดขอนไม้อยู่แบบนี้นะครับราคาก็กันเองมากเลยนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท add ไลน์หรือโทรมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็ติดขอนไม้ไว้สมบูรณ์แข็งแรงดีครับสวัสดีครับ
โอ้ว่าเจ้าดอกกล้วยไม้ ฉันปลูกเอาไว้มากมายหลายพัน เอื้องพึ่งเอื้องคำช้างดำครั้งสั้น สายหลวงเหลืองจันทร์เอื้องทะเลบันรองเท้านารี ส่งกลิ่นหอมโชยโรยระรื่น สายลมโชยชื่นพัดกลิ่นโชยมาไกล ส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล ดมดอกกล้วยไม้ชื่นใจ ยามนี้ สีสดสวยแสม เหมือนใครมาแต้มเอาไว้งามเหลือที่ สอดใส สาดสี แย้มบานเต็มที่ หลากสีพราวไป ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้ กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไร้คู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ ร่วมชมดมกล้วยไม้ ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้ กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไร้คู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ ร่วมชมดมกล้วยไม้